ปราสาทผึ้ง
ครับสวัสดีครับวันนี้ช่อง TMC นะครับวันนี้เป็นวัน
วันสังขาปูชาวันหยัง
วันอิหยังครับ วันอาสาฬหบูชานะครับ มื้ออื่นออกพรรษาครับ มื้ออื่นคอยถามคอยบวชมามื้ออื่นออกพรรษา
เฮ็ดต้นดอกผึ้งออกพรรษา
ตอนนี้เป็นการ
วันวิสาข
เป็นการแห่ต้นดอกผึ้งนะครับ วันนี้เราจะเตรียมขบวนต้นผึ้งนี่คือในสมัยโบราณนะครับ เดี๋ยว ตอนนี้คือ สิ่งที่เราต้อง ในกลุ่มเพิ่นก็สิมีอันนี้ เพิ่น ผู้นำเพิ่นก็สิเขียน รายชื่อมาเนาะครับเนาะรายชื่อมาว่าในกลุ่มเรามีกี่คนนะครับ วันนี้คุณพี่สมพรบุตรกูลนะครับ เป็น
พูดยังไง
สมพรวิถี <laughs> นะครับ เป็นต้นนะครับเป็นเดี๋ยวผมขอไปตัดเอง เราไปตัดเองไม่อยาก นะครับ วันนี้ต้อง รอสมาชิกเนาะ
รอสมาชิก
รอสมาชิกที่เดินทางไปวัดนะครับ <coughs> วันออกพรรษานะครับ วันนี้เป็นวันอาสาฬหะพรุ่งนี้เป็นวันออกพรรษา แต่วันนี้ต้องเดินทางไปแห่ต้นดอกผึ้ง ปราสาทผึ้งนะครับ ในสมัยโบราณนี่เขาเรียกว่าปราสาทผึ้ง นะครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไป อีกไม่นานนะครับ นี่คือ ยายที่อยู่ในกลุ่มนี้นะครับ ยายมณีต้องเตรียมตัวจากไหนครับ เตรียมตัวจากไหนไปวัดเนี่ย
มาเตรียมตัวกับใส่ชุดเหรอ กูบ่ฮู้ดอก
ว้าวดีๆเดี๋ยวบ่ทนตัดเดี๋ยวดิ
มันต้องตั้งกลาง
ในส่วนของ
นี่ตั้ง
ในส่วนของต้นดอกผึ้งเราก็จะมี <laughs> มันไม่มีข้าวสารขาดข้าวสารเนาะ
ข้าวสารทางใต้
ข้าวสารอยู่ทางใต้
เออ
ข้าวสารแล้วก็เวลาเราจะไปแห่ก็จะเป็น ไอ้ตอนนี้เป็นชุดสบงนะฮะชุดสบงที่ ตอนนี้พี่น้องที่เดินทางมาช่วยงานเอ้ยไม่ช่วยงานนะเป็น
สวยบุตร
เอ้ยช่วยกอง
เอาก็นั่นน้ำส้มน้ำส้มหรือเบียร์
ข่อยกินเบียร์ตัว
บอก
เออนางเอกบ่อยากเป็น
เอ้ยเอ้ยไม่ได้ออก YouTube ด้วยนี่
เออยูทูบ
เบียร์ได้ไหม
ดอก
ตัวนี้คือชุด เขาเรียกว่าชุด บางสกุลนะฮะแต่ว่าเราต้องไปถวายนะครับ แล้วก็มันจะมี ดอกผึ้งนะฮะเป็นสัญลักษณ์ของการแห่ดอกผึ้งใน ดอกผึ้งเราก็จะมี มีจักดอกนี่6 9 12 ดอก นะครับเวลาเราไปแห่ก็จะแห่ รอบโบสถ์นะครับรอบโบสถ์นะครับวันนี้พี่น้องที่เดินทางตัวนี้
กูอยากเข้า YouTube แพงเว้ย
คือ
คนสวย
น้องที่อยู่อีกคุ้มหนึ่งนะฮะมาออกบุญกับคุ้มเรานะฮะตัวนี้ชื่ออะไรฮะชื่ออะไรครับบอกนี่จ้ะ
คำกองทองสง่า
บอกเนี่ย
ก็เขาให้เรา
ยูทูบเบอร์เลยนี่
คำกองทองสง่าค่ะ
ครับกองตอนสง่า สวัสดีครับ นี่คือกลุ่มของเรานะฮะวันนี้ยอดน่าจะทะลุ 2,000 นะฮะ
2,000 กว่าบ่
ในคืนที่ เรามาก็จะมีเด็กๆก็จะมาจุด
เอ้ยเอามาไล่สดแล้ว
เขาเรียกว่า
หายแกเลยไหน
บั้งแก๊สนะฮะนี่คือบั้งแก๊สนะฮะ
เอามาอีก
บั้งแก๊ส
ทุบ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 ออกมาดิ
ยูทูบเบอร์มาแล้ว
เปิดมาเลย เฮ้ยทุบมาดิ
<laughs> ตัวนี้คือเวลาเด็กๆเขามาเล่นเขาก็จะทำมี บั้งแก๊สนะฮะบั้งแก๊ส นะครับ บั้งแก๊สนี่เขาทำจาก
ตั้งแต่ขึ้นบ้านนะเฮา
พื้นบ้านบ่
ขึ้นบ้านตั้งไฟเอง
ตั้งไฟเองขึ้นบ้าน โอ้ยจุยละ
ตัวนี้บั้งแก๊สนะฮะตัวนี้บั้งแก๊สนะฮะที่ทำอยู่นี้ก็คือบั้งแก๊ส
ของร้านเลย
นะ การจุดประทัดจุดบั้งแก๊สนี่ก็เพื่อที่จะทำให้
ตายเลย
ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้ว่านี่คือเราอยู่ครบพรรษาแล้ว จำพรรษาครบแล้วถ้าเป็น พระสงฆ์ก็คือจำพรรษาไปแล้ว หม้อแตก <laughs> มันยังไม่ร้อนพอไงจะปิดอีกปิดอีก นี่คือบั้งแก๊สนะฮะบั้งแก๊ส เราต้องใช้นี่ปิดไว้นานๆปิดไว้นานๆข้างบนข้างบน นะ ก็จะมีการจุดประทัดอะไรเยอะแยะนะครับของเด็ก
ผ่อนได้เลย
เดี๋ยวนะไม่ห่อนก็นะอ้าว ครับเวลาออกพรรษาแล้วเด็กๆเขาก็ เด็กวัยรุ่นนะเขาก็จะทำบั้งแก๊สเรียกว่าบั้งแก๊สนะบ้านเรานะครับ นี่คือ บั้งนะฮะ พอใส่น้ำเข้าไปแล้วก็ปิดตรงนี้ให้อากาศให้คาร์บอนไดออกไซด์มันอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วปิดนี่คือดาราของโพนยางของเรานะฮะ
ลองทดสอบดูนะครับ
ให้มันได้สัก3 วินาทีไอ้3 นาทีก่อนนะถึง กำลังอ่านยูทูบก็จะบอกแต่แซวอ่ะ
เอาออกเอาออกจัดไปเลย บ่แตกบ่แตกจังแล้วมือออกจ้องไปโลด
ตัวนี้คือกองเชียร์นะฮะที่มาเชียร์ <laughs> บ้างแก๊สของเรา พี่น้องก็จะเดินทางมานะครับ ตรงศาลาของเรานะครับ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันดีมากนะฮะที่ทุกคนร่วมใจกันทำบุญนะครับ เดี๋ยวเราสังเกตบ้างแก๊สอีกสักครู่นึงนะฮะตอนนี้มัน ไม่เท่าไหร่เนาะ
เออมึงถ่ายจุดอยากลอกเฮ้ยไปกาดจุเจียมึงเงากูอ่ะ ว่าหนาไร มันเนี่ยมเห็นเว้ยไม่ไปหรอ เอาหนามาบุม
น้องคนที่ใส่หมวกแก๊ปคือคนที่ชำนาญการมากเลย แล้ว ทำบ้างแก๊สให้ระเบิดได้นะ ตัวนี้นะฮะ
ผลิตด้วยค่ายไหน บอกค่ายน้ำดีเหรอ
เฮ้ยอยู่เลยอยู่เลยไปดิ
นี่เขาจะเป็นคนบอกนะฮะ
ค่ายไหน
แล้วระหว่างการถ่ายทำก็จะมีการจุด ไอ อันนี้มาใส่พวกเราด้วย
ทำค่ายบังไฟไหมเจ้าต้องบอกว่าจะสั่นแหนอันนี้ทำค่ายบังไฟ
นะครับ นะครับ เฮ้ย
บตู้ จะอยู่เงื่อนไหน
พี่แมนฮะที่
มาเปิดแสงเพิ่มครับเปิดแสงเพิ่มด้วย
นะครับที่อยู่ใน หมู่7นะฮะที่วันนี้จะไปทำบุญใช่ไหมครับ
เรื่องหมูเย็นครับ
ใช่ครับใช่ใช่
ทำบุญ
นี่ใช่คนนี้ไหมครับ
เตรียมตัวนี้คือลูกชาย พี่แมนนี่เป็นครูจากโรงเรียนบ้านทุ่งน้อยนะฮะ
ครับผม
เราต้องยินดีด้วย เดี๋ยวพวกเราจะเดินทางไปที่ร้านค้าไปดูสำรวจเลยนะ ตัวนี้คือร้านค้าเรียกว่าร้านค้าประจำหมู่บ้านนะฮะ ขอเบียร์สักขวดหนึ่ง เวลาเรามารวมกันที่ศาลาวัดก็จะมีผู้คนมากมายนะนี่คือหนุ่มหล่อ นี่คือหนุ่มหล่อนะ ที่จะมาแบกต้นผึ้งของเรานะครับ ในวันนี้ครับผู้นำหมู่บ้านก็จะ ประกาศรอแล้วก็เตรียมที่จะแห่ขบวน
นี่ครับมาจากเครื่องในก็มีครับนี่ไม้ต้นดอกผึ้งมาจากเครื่องในก็มีครับ
ไป ลอง ตัวนี้คือพ่อหนุ่มที่เดินทางมาจาก
เครื่องใน
อำเภอเคืองใน
จังหวัดอุบลครับ
อาจารย์
เดินทางมาจากเครื่องในนะครับนี่อันนี้
ลง เครื่องในนะ ปราสาทผึ้งของเขาก็จะเป็นปราสาทที่ทำจาก ไม้ไผ่นะฮะไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะมี บริวารสังขารแล้วก็มี ของข้าวของเยอะแยะนะ เราก็จะเน้นไปที่ หมอนแล้วก็ผ้าอะไรนี่เขาเรียกว่าไง จีวร
จีวรครับผ้าจีวร
ผ้าจีวรแล้วก็
ผ้าจีวรแล้วก็
ดอกผึ้ง12 ดอกนะครับ วันนี้ช่อง TMC นะครับเป็น ให้ถ่ายให้เด็กได้ดูว่า เขามาทำอะไรกัน
ประเพณีเป็นยังไง
ประเพณีบ้านเรา ก็จะมีคนมุกคนเยอะแยะมากมายนะฮะที่มาตรงนี้นะครับ นะครับ ตอนเดี๋ยวเราจะไปดูตอนถ่ายกันนะฮะตอนนี้เรารอขบวนกัน เด็กๆก็จะมารอเยอะแยะนะครับ คือ หนุ่มหล่อที่สุดในโพนยางของเรานะฮะนี่คือ
เขาไม่รอหรอกครับวันนี้แต่ว่า
เฉลิมพล
ประเพณีครับ
เฉลิมพลดวนใหญ่นะตอนนี้คือ
นี่เกียรติไกรเยาวศรีครับนี่ เกียรติไกรเยาวศรี
เนี่ยก็
ค่ายมาจากอุบลครับ
เกรียงไกร เยาวศรีค่ายมาจากตะการพืชผลนะฮะมวยมาจากตะการพืชผลนะต่อยดีมากเลยนะเนี่ย <laughs> แล้วตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่ เรา นะครับ เราเดิน รอบโบสถ์3 รอบนะครับ นี่พี่น้องก็ จะเดินรอบโบสถ์3 รอบนี่คือ โบสถ์ วัดบ้านพนยางนะฮะตรงนี้นะครับ ก็ พี่น้องที่อยู่ด้านหลังก็มีนะฮะ เดินมา ตัวนี้ เป็นขบวนใหญ่นะฮะเป็นขบวนใหญ่ เด็กๆก็จะจุดประทัดนะ เป็นสัญลักษณ์แห่งการ สัญลักษณ์ของการออกพรรษา พี่น้องที่มาร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ ตอนนี้บรรยากาศ ครับ บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้นะครับที่ ตอนนี้คือวัดของเรานะ ก็จะมีการจุดประทัดมากมายนะฮะ เลยนะครับ
อยากรู้ว่าโอนมาหนังนะ มาแฮะเห็นอยู่มันนั่งอยู่
ตัวนี้คนที่อยู่ด้านหลังอาจจะหนักมากที่สุดก็ได้นะฮะ
แรงสีตอน ไป
ตรงหน้านี้คุณครูนงนุชของเรา <laughs> ออก YouTube เลยออก YouTube เลยดิ
ไอ้โซนเหรอ
ไม่ได้ไล่แล้ว YouTube แล้ว อาจจะไม่ต่ออยู่ ตัวนี้คือโบสถ์ วัด ที่เก่าแก่นะตอนนี้น้องที่
เฮ้ย
จุดบ้างแก๊สตอนแรงนะฮะตัวนี้นี่เสื้อเขียวนะฮะ ไม่ถูกบอล
เอาบ่มีแสง เอาบ่มีไฟเนี่ยบ่เห็น
ตอนนี้คือ <laughs> อีกอย่างหนีอย่างล่ะ
เฮ้ยมันด่าข่อยเด้อ
ฮะ
มันบังไฟเนี่ย บังให้ก็ได้
เอ๊ะอ๋อนี่
ตำหัว
ตัวนี้คือ ขบวนก็จะเป็นอย่างนี้เต็มไปด้วย
นี่ก็จะเป็นอย่างเงี้ย
ข้าวของที่อยู่ข้างในนะครับ ไม่ว่าจะเป็น กล้วยไม่ว่าจะเป็น ข้าวสารนะครับไม่ว่าจะเป็น ขนมข้าวต้มนะครับแล้วก็จะเป็น ซองที่ ในแต่ละคุ้มได้รวบรวมกันมานะครับตัวนี้คือ หัวหน้าคุ้มที่เสียสละในการแบก <laughs> เราก็จะมีแค่นี้นะฮะ เราไม่เน้นที่ซองขาว <laughs> เน้นที่ซองขาวนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นน้องนุชนะฮะน้องนุช น้องนุชได้เข้าอยู่ น้องนุชขอเสียงหน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้เขามาทำอะไรกันฮะ
แห่ต้นดอกไม้ค่ะ
มันมีที่มาที่ไป
แห่ต้นดอกเบิร์ค่ะ
มีที่มาที่ไปยังไงนะ
เป็นอันเดียวกันยังไม่ศึกษาเลย เป็นประเพณีตั้งแต่สมัยโบราณ
ประเพณีโบราณเนาะ
ปราสาทผึ้งแห่ปราสาทผึ้งมาภาษาค่ะ เป็นประเพณีของพ่อของแม่เขาเนาะ
เฮ้ยว่าก่อน
ทุกคนก็จะเอา ไหมคะนี่ มีกล้วยมีของกินมีเงินมีดอกไม้มีปัจจัยต่างๆ
แต่ละขบวนก็จะเข้ามาสู่ ภายในศาลาที่เราจะเตรียมไว้ให้นะฮะ